ฉลากวัตถุอันตรายที่ถูกต้องตามกฎหมาย วัตถุประสงค์ของฉลากวัตถุอันตราย หนึ่ง เพื่อให้ทราบความสำคัญของฉลาก สอง รูปแบบและลักษณะที่ถูกต้องตามกฎหมาย ความสำคัญของฉลากวัตถุอันตราย หนึ่ง เกี่ยวกับคุณประโยชน์และวิธีใช้ สอง ผลกระทบจากการใช้ สาม ช่วยลดอันตรายต่อผู้ใช้ กฎหมายที่เกี่ยวข้อง พระราชบัญญัติวัตถุอันตราย พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบห้า ตามมาตรา ยี่สิบ วงเล็บหนึ่ง กำหนดให้วัตถุอันตรายมีฉลาก เพื่อควบคุมป้องกัน ระงับอันตรายที่จะเกิดแก่บุคคล สัตว์ พืช ทรัพย์ หรือสิ่งแวดล้อม ประกาศกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ เรื่อง ฉลากและระดับความเป็นพิษของวัตถุอันตรายที่กรมวิชาการเกษตรเป็นผู้รับผิดชอบ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบแปด วัตถุอันตรายทางการเกษตร ได้แก่ หนึ่ง สารกำจัดแมลง สอง สารกำจัดวัชพืช สาม สารป้องกันกำจัดโรคพืช สี่ สารควบคุมการเจริญเติบโตของพืช ห้า สารกำจัดไร หก สารกำจัดหนู เจ็ด สารกำจัดหอย แปด สารป้องกันกำจัดไส้เดือนฝอย ฉลาก หมายความว่า รูป รอยประดิษฐ์ หรือข้อความใดๆ ซึ่งแสดงไว้ที่วัตถุอันตราย หรือภาชนะบรรจุ หรือหีบห่อบรรจุ หรือสอดแทรก หรือรวมไว้กับวัตถุอันตราย และหมายความรวมถึงเอกสารหรือคู่มือประกอบการใช้วัตถุอันตราย รูปแบบของฉลากวัตถุอันตราย แบ่งเป็นเพื่อนำเข้าหรือเพื่อจำหน่ายภายในประเทศ รูปแบบของฉลากวัตถุอันตรายเพื่อนำเข้า ประกอบไปด้วยข้อมูลดังต่อไปนี้ หนึ่ง ชื่อการค้าถ้ามี สอง ชื่อสามัญ สาม N number หรือ Cat number ถ้ามี สี่ คำเตือน สัญลักษณ์ หรือเครื่องหมายแสดงความเป็นอันตราย ห้า สูตรประกอบและอัตราส่วนผสม หก ชื่อที่อยู่ของผู้ผลิต เจ็ด ขนาดบรรจุ น้ำหนักสุทธิ น้ำหนักรวมระบบเมตริก ข้อความบนฉลากอาจใช้ภาษาไทย หรือภาษาอังกฤษก็ได้ รูปแบบของฉลากวัตถุอันตรายเพื่อจำหน่ายในประเทศ ตามกฎหมายวัตถุอันตรายที่ขายหรือจำหน่าย ต้องมีฉลากขนาดที่เหมาะสมกับภาชนะบรรจุ ปิดหรือพิมพ์ไว้ที่ภาชนะบรรจุ ข้อความต้องเป็นภาษาไทย ประกอบไปด้วยข้อมูลดังต่อไปนี้ หนึ่ง ชื่อการค้า สอง ชื่อสามัญตามระบบ ไอ เอส โอ หรือชื่อทางวิทยาศาสตร์ ขนาดตัวอักษร ใหญ่เป็นหนึ่งในสามเท่าของชื่อการค้า สาม อัตราส่วนผสม และลักษณะผลิตภัณฑ์ สูตร สี่ วัตถุประสงค์การใช้เช่น สารกำจัดแมลง ห้า ประโยชน์และวิธีใช้ หก วิธีเก็บรักษา เจ็ด คำเตือน แปด อาการเกิดพิษ เก้า การแก้พิษเบื้องต้น สิบ คำแนะนำสำหรับแพทย์ สิบเอ็ด ชื่อกลุ่มของสารเคมี สิบสอง ชื่อผู้นำเข้า ผู้ผลิต ผู้จำหน่าย สถานที่ประกอบการ สถานที่ตั้งโรงงาน สิบสาม ขนาดบรรจุ สิบสี่ เดือนปีที่ผลิต หรือหมดอายุการใช้ สิบห้า เลขทะเบียนวัตถุอันตราย สิบหก แถบสี ภาพแสดงคำเตือน แสดงข้อมูลบนฉลากวัตถุอันตราย ได้แก่ ประโยชน์และวิธีการใช้ ระดับความเป็นพิษ เลขทะเบียนวัตถุอันตราย เลขทะเบียนนี้ได้มาจากการขึ้นทะเบียนวัตถุอันตราย รูปแบบสีของฉลากวัตถุอันตรายเพื่อจำหน่ายในประเทศ ภาพแสดงตัวอย่างแถบสี เครื่องมือ และข้อความบนฉลาก รูปที่หนึ่ง แถบสีแดง ระดับความเป็นพิษชั้น หนึ่ง เอ หมายถึง วัตถุอันตรายมีพิษร้ายแรงมาก รูปที่สอง แถบสีแดง ระดับความเป็นพิษชั้น หนึ่ง บี หมายถึง วัตถุอันตรายมีพิษร้ายแรง รูปที่สาม แถบสีเหลือง ระดับความเป็นพิษชั้นสอง หมายถึง วัตถุอันตรายมีพิษปานกลาง รูปที่สี่ แถบสีน้ำเงิน ระดับความเป็นพิษชั้นสาม หมายถึง วัตถุอันตรายมีพิษน้อย การจำแนกระดับความเป็นพิษของวัตถุอันตราย และการกำหนดแถบสีบนฉลากวัตถุอันตราย แถบสีแดง คลาส วัน เอ ความเป็นพิษร้ายแรงมาก มีค่าความเป็นพิษเฉียบพลัน หรือ แอล ดี ห้าสิบ สำหรับหนู หากได้รับทางปาก น้อยกว่า ห้า มิลลิกรัม ต่อน้ำหนักตัวหนู จะทำให้หนูทดลองตายครึ่งหนึ่ง หากได้รับทางผิวหนัง น้อยกว่า ห้าสิบ มิลลิกรัม ต่อน้ำหนักตัวหนู จะทำให้หนูทดลองตายครึ่งหนึ่ง คลาส วัน บี ความเป็นพิษร้ายแรง มีค่าความเป็นพิษเฉียบพลันหรือ แอล ดี ห้าสิบ สำหรับหนู หากได้รับทางปาก ห้าถึงห้าสิบ มิลลิกรัม ต่อน้ำหนักตัวหนู จะทำให้หนูทดลองตายครึ่งหนึ่ง หากได้รับทางผิวหนัง ห้าสิบถึงสองร้อย มิลลิกรัม ต่อน้ำหนักตัวหนู จะทำให้หนูทดลองตายครึ่งหนึ่ง แถบสีเหลือง คลาส ทู ความเป็นพิษปานกลาง มีค่าความเป็นพิษเฉียบพลัน หรือ แอล ดี ห้าสิบ สำหรับหนู หากได้รับทางปาก ห้าสิบถึงสองพัน มิลลิกรัม ต่อน้ำหนักตัวหนู จะทำให้หนูทดลองตายครึ่งหนึ่ง หากได้รับทางผิวหนัง สองร้อยถึงสองพัน มิลลิกรัม ต่อน้ำหนักตัวหนู จะทำให้หนูทดลองตายครึ่งหนึ่ง แถบสีน้ำเงิน คลาส ที ความเป็นพิษน้อย มีค่าความเป็นพิษเฉียบพลัน หรือ แอล ดี ห้าสิบ สำหรับหนู หากได้รับทางปาก มากกว่า สองพัน มิลลิกรัม ต่อน้ำหนักตัวหนู จะทำให้หนูทดลองตายครึ่งหนึ่ง หากได้รับทางผิวหนังมากกว่า สองพัน มิลลิกรัม ต่อน้ำหนักตัวหนู จะทำให้หนูทดลองตายครึ่งหนึ่ง คลาส ยู ความเป็นพิษน้อยมาก มีค่าความเป็นพิษเฉียบพลัน หรือ แอล ดี ห้าสิบ สำหรับหนู หากได้รับทางปาก หรือหากได้รับทางผิวหนัง มากกว่าหรือเท่ากับ ห้าพัน มิลลิกรัม ต่อน้ำหนักตัวหนู จะทำให้หนูทดลองตายครึ่งหนึ่ง เครื่องหมายบนฉลากวัตถุอันตราย ภาพที่หนึ่ง หมายความว่าให้เก็บมิดชิด พ้นมือเด็ก ภาพที่สอง หมายความว่าให้ชำระล้างหลังจากการใช้ ภาพที่สาม หมายความว่าเป็นอันตรายต่อสัตว์เลี้ยง ภาพที่สี่ หมายความว่าเป็นอันตรายต่อปลาและสัตว์น้ำ ห้ามเททิ้งในแหล่งน้ำ ภาพที่ห้า หมายความว่าสวมอุปกรณ์ป้องกันตา ภาพที่หก หมายความว่าสวมอุปกรณ์ป้องกันจมูกและปาก ภาพที่เจ็ด หมายความว่าสวมหน้ากากป้องกันไอพิษ ภาพที่แปด หมายความว่าสวมถุงมือป้องกันการสัมผัสถูกมือ ภาพที่เก้า หมายความว่าสวมชุดป้องกันวัตถุอันตรายตลอดตัวผู้ใช้ขณะฉีดพ่นหรือใช้ ภาพที่สิบ หมายความว่าสวมผ้ากันเปื้อนเพื่อป้องกันอันตรายต่อผู้ใช้ ภาพที่สิบเอ็ด หมายความว่าสวมรองเท้าป้องกันเท้า คณะอนุกรรมการเพื่อพิจารณาการขึ้นทะเบียนวัตถุอันตรายทางการเกษตร กำหนดให้ระบุข้อความต่อไปนี้บนฉลากวัตถุอันตราย หมายเลขกลุ่มสาร คำเตือนให้สลับกลุ่มสาร วันหมดอายุของใบสำคัญการขึ้นทะเบียนวัตถุอันตรายนั้น เพื่อเป็นประโยชน์แก่เกษตรกรผู้ใช้สารป้องกันกำจัดศัตรูพืช และป้องกันการเกิดความต้านทานของศัตรูพืช ภาพแสดงตัวอย่างฉลากวัตถุอันตรายเพื่อจำหน่ายในประเทศ ต้องมีรายละเอียดดังนี้ หนึ่ง หมายเลขกลุ่มสาร สอง วัตถุประสงค์การใช้ สาม ชื่อการค้า สี่ ชื่อสามัญ ห้า เลขทะเบียนและวันหมดอายุทะเบียน หก ชื่อกลุ่มของสารเคมีและหมายเลขกลุ่ม เจ็ด อัตราส่วนผสมและสูตรส่วนประกอบ แปด แถบสี เครื่องหมาย และข้อความคำเตือน เก้า ประโยชน์ วิธีใช้ วิธีเก็บรักษา สิบ คำเตือน สิบเอ็ด คำเตือนให้สลับกลุ่มสาร มักระบุเป็นคำเตือนข้อสี่ สิบสอง อาการเกิดพิษ การแก้พิษเบื้องต้น และคำแนะนำสำหรับแพทย์ สิบสาม ชื่อผู้ประกอบกิจการ และสถานที่ประกอบกิจการ สิบสี่ เดือนปีที่ผลิต หรือหมดอายุการใช้ สิบห้า ขนาดบรรจุ ปริมาตรสุทธิ ระบบเมตริก เลขทะเบียนและวันหมดอายุ ภาพแสดงเลขทะเบียนและวันหมดอายุ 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 สามารถตรวจสอบฉลากวัตถุอันตราย โดยใช้โมบายแอปพลิเคชัน สามารถดาวน์โหลดได้ทั้งระบบ Android และ iOS โดยเข้าไปพิมพ์ค้นหา ดี โอ เอ Agrifactor ของแต่ละระบบ จากนั้นเข้าใช้งาน โดยเริ่มจากคลิกที่เมนูวัตถุอันตราย จากนั้นนำเลขทะเบียนวัตถุอันตรายมาใส่ บทลงโทษผู้ฝ่าฝืน หนึ่ง ผู้ใดผลิต นำเข้า ส่งออก และมีไว้ในครอบครอง ซึ่งวัตถุอันตราย โดยไม่มีใบสำคัญการขึ้นทะเบียน มีความผิดตามมาตรา เจ็ดสิบเก้า ต้องระวางโทษจำคุก ไม่เกิน สอง ปี หรือปรับไม่เกิน สองแสน บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ สอง ผู้ผลิตหรือนำเข้าไม่ได้แจ้งการดำเนินการ มีความผิดตามมาตรา เจ็ดสิบสอง ต้องระวางโทษจำคุก ไม่เกิน หนึ่ง ปี หรือปรับไม่เกิน หนึ่งแสน บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ ห้ามมิให้ผู้ใดผลิต นำเข้า หรือมีไว้ในครอบครอง ซึ่งวัตถุอันตรายปลอม ได้แก่ สิ่งที่ทำเทียมวัตถุอันตรายแท้ทั้งหมด หรือแต่บางส่วน วัตถุอันตรายที่แสดงชื่อว่าเป็นวัตถุอันตรายอื่น หรือแสดงกำหนดเวลาที่วัตถุอันตรายหมดอายุการใช้เกินความเป็นจริง วัตถุอันตรายที่แสดงชื่อหรือเครื่องหมายของผู้ผลิต หรือที่ตั้งของสถานที่ผลิต ซึ่งมิใช่ความจริง วัตถุอันตรายที่แสดงว่าเป็นวัตถุอันตรายที่ขึ้นทะเบียนไว้ ซึ่งมิใช่ความจริง วัตถุอันตรายที่ผลิตขึ้นโดยมีสารสำคัญน้อย หรือมากกว่าเกณฑ์ค่าคลาดเคลื่อน ผู้ฝ่าฝืนต้องระวังโทษจำคุก ไม่เกิน เจ็ด ปี หรือปรับไม่เกิน เจ็ดแสน บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ ตามมาตรา เจ็ดสิบห้า ภาพแสดงตัวอย่างวัตถุอันตรายที่ผิดกฎหมาย แสดงข้อมูลบนฉลากวัตถุอันตรายไม่ครบถ้วน ตามที่กฎหมายกำหนด สามารถตรวจสอบทะเบียนปัจจัยผลิต โดยดาวน์โหลดแอปพลิเคชันทั้งระบบ Android และ iOS จาก คิว อาร์ Code นี้ หรือทำการค้นหาที่ ดี โอ เอ AgriFactor เมื่อดำเนินการติดตั้งเรียบร้อยแล้ว สามารถใช้งานได้ ซึ่งแอปพลิเคชันทะเบียนปัจจัยการผลิตนี้ ผู้ใช้งานสามารถตรวจสอบความถูกต้องของสินค้าเกษตร ทั้งปุ๋ยเคมี ปุ๋ยอินทรีย์ เคมีเกษตร และพันธุ์พืช โดยเลขทะเบียนและปีพุทธศักราช แอปพลิเคชันนี้จะช่วยเหลือเกษตรกรไม่ให้ถูกเอารัดเอาเปรียบจากร้านค้าหลอกขายสินค้าที่ไม่ได้มาตรฐานหรือปลอม ซึ่งอาจเป็นอันตรายต่อผลิตผลเกษตร หรือต่อตัวเกษตรกรเอง วิธีการตรวจสอบทะเบียน เมื่อดาวน์โหลดและติดตั้งเรียบร้อยแล้ว สามารถเลือกตรวจสอบได้จากเมนูที่แสดง จากนั้นใส่เลขทะเบียน พร้อมปีพศแล้วทำการค้นหา แอปพลิเคชันจะแสดงผลการค้นหา เลขที่ ปีพศ สูตร ชื่อการค้า เครื่องหมายการค้า ผู้ผลิต สถานที่ผลิต และวันที่ทะเบียนหมดอายุ หากพบการขายวัตถุอันตรายปลอม โปรดแจ้งได้ที่หน่วยงานของกรมวิชาการเกษตรดังนี้ กลุ่มควบคุมตามพระราชบัญญัติ สำนักวิจัยและพัฒนาการเกษตรเขตที่หนึ่ง จังหวัดเชียงใหม่ หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ ห้า สาม หนึ่ง หนึ่ง สี่ หนึ่ง สอง หนึ่ง สำนักวิจัยและพัฒนาการเกษตรเขตที่สอง จังหวัดพิษณุโลก หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ ห้า ห้า สาม หนึ่ง หนึ่ง เก้า เก้า ศูนย์ สำนักวิจัยและพัฒนาการเกษตรเขตที่สาม จังหวัดขอนแก่น หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ สี่ สาม สาม สี่ สอง เจ็ด หนึ่ง หก สำนักวิจัยและพัฒนาการเกษตรเขตที่สี่ จังหวัดอุบลราชธานี หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ สี่ ห้า สอง ศูนย์ ศูนย์ สี่ สอง สอง สำนักวิจัยและพัฒนาการเกษตรเขตที่ห้า จังหวัดชัยนาท หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ ห้า หก หนึ่ง ศูนย์ ห้า ศูนย์ เจ็ด ศูนย์ สำนักวิจัยและพัฒนาการเกษตรเขตที่หก จังหวัดจันทบุรี หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ สาม เก้า สาม เก้า เจ็ด หนึ่ง สาม สี่ สำนักวิจัยและพัฒนาการเกษตรเขตที่เจ็ด จังหวัดสุราษฎร์ธานี หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ เจ็ด เจ็ด สอง ห้า เก้า สี่ สี่ ห้า สำนักวิจัยและพัฒนาการเกษตรเขตที่แปด จังหวัดสงขลา หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ เจ็ด สี่ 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 ห้า เก้า ศูนย์ ห้า หรือกลุ่มสารวัตรเกษตร สำนักควบคุมพืชและวัสดุการเกษตร กรมวิชาการเกษตร หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ สอง เก้า สี่ ศูนย์ หก หก เจ็ด ศูนย์ ต่อ หนึ่ง สอง สอง ถึง หนึ่ง สอง สี่ หรือ ศูนย์ สอง เก้า สี่ ศูนย์ ห้า สี่ สาม สี่ สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่หน่วยงานของกรมวิชาการเกษตรดังนี้ กลุ่มควบคุมวัตถุอันตราย สำนักควบคุมพืชและวัสดุการเกษตร หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ สอง ห้า เจ็ด เก้า เจ็ด เก้า เก้า ศูนย์ หรือ ศูนย์ สอง เก้า สี่ ศูนย์ หก หก เจ็ด ศูนย์ ต่อ หนึ่ง ห้า หก ถึง หนึ่ง หก สาม หมายเลขโทรสาร ศูนย์ สอง ห้า เจ็ด เก้า เจ็ด เก้า แปด แปด